ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นการตอบคำถามของท่าน เขมวัฒโนต่อไป ท่านถามว่าเที่ยวผู้หญิงผิดศีล แล้วก็บาปหรือเปล่า ประการแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นอบายมุขพวกนี้เป็นอบายมุขคือไม่ได้บัญญัติในระดับของศีลแต่ว่ามันเป็นบาปนะ เพราะมันเกิดขึ้นจากแรงดันของกามราคะที่ขาดการควบคุม ก็ให้เกิดการเป็นนักเลงหญิง เป็นปากทางแห่งความเสื่อม แล้วก็ ถ้าผู้หญิงนั้นมีสามีอยู่แล้วก็มาหากิน ลำไพ่พิเศษ แล้วก็เราไปเกี่ยวข้องนะ ก็ก็ผิดศีลข้อกาเม หรือ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีสามีอ่ะก็หากินเป็นโสเภณี แต่ว่าสมมติว่านายกเนี่ยเขามาตกลงกับผู้หญิงคนนั้นไว้ว่าเวลานั้นเวลานั้นมันจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็นายขอก็ไปแซงคิวตรงนั้น หลังจากผู้หญิงคนนั้น ตกลงกับนายกไว้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นผิดศีลข้อกาเม ดีที่สุดก็คืออย่ายุ่งนะ มันเป็นเรื่องที่ สวมหน้ากากเข้าหากันแล้วก็หลอกลวงกัน แล้วก็เป็นพาหะแห่งโรคอะไรต่ออะไรอีกต่างๆอีกมากมายก่ายกองนะจะติดตามมาในเรื่องเหล่านี้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเป็นปัญหาภูเขา ที่ยากต่อการแก้ไขคล้ายๆกับเป็นลูกโป่งซึ่งมันกดตรงหนึ่งแล้วไม่โป่งอีกตรงหนึ่ง อย่าไปเป็นหาปัญหาเรื่องอื่นสมมติว่าไม่มีโสเภณีเลยนะ แต่ว่าศีลธรรมมาตรฐานทางศีลธรรมของคนยังไม่สูงพอ มันก็จะเกิดการฉุดคร่าอนาจารข่มขืนกระทำชำเรา มากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าเราไปใช้มาตรการทางกฎหมายว่าใครข่มขืนอนาจารหรือฉุดคร่าอนาจารข่มขืนกระทำชำเรานั้นจะ ลงโทษประหารชีวิตทีเนี้ยผู้หญิงนอกจากจะถูกข่มขืนแล้วเนี่ยจะถูกฆ่า ถูกฆ่าปิดปากเลยเห็นนะมันมือกดลูกโป่งกดตรงหนึ่งแล้วไปไปไป แฟบตรงหนึ่งแล้วไปโป่งอีกตรงหนึ่งปัญหามันก็แก้ไม่ที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เนี่ยมันต้องแก้ที่จิตใจคน ให้สำรวมระวังในเรื่องของเพศ พวกนี้เป็นอาชญากรรมใหญ่นะสี่เรื่องเนี่ย การละเมิดสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองในการรับฟังข้อมูลข่าวสารนี่เป็นปัญหาโลก เขาเรียกว่าเป็นกรรมกิเลส คือเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากจิตที่มันผิดปกติ ทีนี้เมื่อเราไม่พัฒนาจิตแล้วจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะ ไปแก้ได้ตรงนั้นก็แก้ได้ แต่ว่าเสร็จแล้วมันจะโป่งไปจะโป่งในที่อื่นมันก็เกิดเป็นปัญหาข่มขืนฆ่า ทีนี้ถ้าหากว่า พอแก้ปัญหาเรื่องข่มขืนฆ่าได้สมมติว่าแก้ได้ มันก็จะออกมาจากความสัมสอนในแต่สัมสอนในทางเพศนะฮะ สัมสอนในทางเพศ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักร่วมเพศอะไรตามมาอีก ก็ยุ่งกันได้ ก็ยาก นะแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยกลายเป็นปัญหาภูเขาไปด้วยกันทั้งนั้นเลย เพราะพวกนี้ก็ดีที่สุดก็คือว่าต้องสำนึกด้วยใจตัวเองเนี่ยนะ แล้วระมัดระวังด้วยตัวของเราเองคนเราไปแก้ไขโลกมันไม่ได้หรอก โลกมันก็เป็นกระแสของโลกก็เป็นอย่างนั้นเอง คือคนก็คือคนน่ะนะ เราแก้ได้เป็นส่วนของปัจเจกชนและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแต่ละคนจะต้องมีจิตสำนึกด้วยตัวเองแล้วแก้ไขที่ตัวเอง คือถ้าเรามุ่งแก้ไขที่คนอื่นมันก็เหมือนกับเปรตจัดคนนอนบนศาลาอย่างที่โบราณท่านเล่า ท่านเล่าว่าเปรตตัวหนึ่งไปอยู่บนคือ สมัยโบราณเนี่ยคนเดินทางไกลก็มาพักตามศาลาวัดนะฮะตามศาลาริมคลองส่วนมากก็ข้ามคลองอะไรต่ออะไรเนี่ย พอคนนอนหลับเนี่ยปรากฏว่านอนไม่เรียบร้อยเลยระเกะระกะ เปรตก็ลงไปดึงเท้าให้มันเสมอกันก็ดูสวยงามดีนะฮะชื่นชมก็เท้าเสมออยู่พักหนึ่งก็ขึ้นมาดูหัวไอ้หัวไม่เสมอ เลยดึงหัวเสมอกันอีก พอหัวเสมอมันก็ชื่นชมกับหัวเสมออยู่พักหนึ่งว่าดูเท้าไอ้เท้าไม่เสมอ ก็ดึงไปดึงมาก็อย่างเงี้ยทั้งเปรตทั้งคนไม่ต้องนอนกันนะ คือปัญหามนุษย์เนี่ยเราต้องยอมรับว่า มันมีความจำกัดในตัวของมันเอง ถึงจุดหนึ่งมันก็ทำไม่ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าต้องเกิดจิตสำนึกด้วยตัวเองนะ คำว่ามนุษย์ท่านจึงแปลว่าสัตว์โลกที่มีใจสูงสัตว์โลกที่มีเหตุผลสัตว์โลกที่จำแนกแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์อะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์อะไรดีอะไรชั่วอะไรเสื่อมอะไรเจริญเนี่ยมันต้องทำได้เอง แล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเอง ถ้าจิตสำนึกอย่างนี้มีอยู่ภายในใจของคนมากเท่าไหร่เนี่ยสังคมก็จะสงบ ลักษณะทางสังคมที่จริงมันเหมือนกับเรากระดานมาปูนะปูให้มันพื้นที่สักกี่ร้อยกี่พันตารางเมตรก็ได้นะถ้า กระดานทุกแผ่นสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับแผ่นอื่นได้เนี่ยมันปูให้พื้นสวยงามได้ตลอด แต่ถ้าไม่ยอมปรับตัวเองมันก็สองสองสองแผ่นมันก็ปูไม่ได้แล้ว มันไม่ต้องพูดถึงหลายแผ่นหรอก ส่วนสังคมเองมันก็จะมีลักษณะอย่างนั้นคือปรับความเห็นกับความประพฤติเนี่ยให้มัน อยู่ในระดับที่ประสานประโยชน์กันได้เป็นอย่างน้อย ข้อต่อไปถามว่า ศีลห้าค่อนข้างกว้างดังนั้นประชาชนทุกคนต้องตกนรกหมดใช่หรือไม่คงไม่ล่ะนะ หมายความว่ามันก็ต้องแรง เช่นว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยมันต้องซ้ำซากแล้วก็มีเขาเรียกว่าวัตถุใหญ่คือสัตว์ที่มีคุณมาก แล้วก็เจตนาในการฆ่านะโลภจัดโกรธจัดหรือโง่จัด แล้วก็ความพยายามรุนแรงหรือโหดรุนแรง ก็อันนี้ก็เป็นเหตุให้ตกนรก มันก็ลดหลั่นกันลงมา ทีนี้การลักทรัพย์ก็เหมือนกันลักจนเขาประสบความพิบัติเดือดร้อน แล้วก็ ของท่านที่มีความดีมากมีคุณมาก ก็เรียกวัตถุใหญ่เจตนาแรงความพยายามมากนะพูดง่ายอย่างนั้นนะสามอย่าง แต่งั้นก็เป็นเหตุให้ตกนรกได้ แต่ทีนี้คนที่กระทำแรงขนาดนั้นนะที่จริงมันก็มีน้อยไม่มีไม่มีใครที่เล่นแรงๆขนาดนั้นมากหรอก โอกาสที่จะตกนรกมันก็มีโอกาสที่จะเป็นมนุษย์ก็มีโอกาสที่จะเป็นสวรรค์ก็มี แต่มันขึ้นอยู่กับจิตก่อนจะดับด้วย ถ้าจิตดับด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมองก็อาจจะเกิดในทุกขติถ้าจิตดับในขณะที่ผ่องแผ้วอยู่ก็บังเกิดในสุคติ คือขั้นตอนของกรรมเนี่ยมันมันมันมีอยู่หลายช่วงหลายห่วงและโดยเฉพาะก่อนดับจิตที่เรียกว่าอาสันนกรรมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ คือถ้าไม่มีบาปเป็นแรงหรือบุญมากๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัดสิน คติภพของบุคคล คือศีลห้าเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าสี่ข้อแรกเนี่ยมันเป็นบาปสากล และศีลห้าเนี่ยเป็นเป็นระเบียบโลกนะ เป็นการจัดระเบียบโลกระเบียบสังคมตั้งแต่โบราณกาลมาไม่ว่าในส่วนใดของโลกก็ตามนะ คือเรื่องสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองในการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องภูเขาเลย นะเราจะเห็นว่าอย่างประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามบางประเทศเนี่ยเวลาเนี้ยพวกลักขโมยยังถูกตัดมืออยู่เลย เป็นอาญาของแผ่นดิน มีมาตรการในการลงโทษพวกนี้รุนแรงนะแต่ละข้อเนี่ยเรารุนแรงมากบางศาสนานี่จะแรงหมดทุกข้อเลย ฆ่าคนอื่นก็ถูกฆ่าให้ตายตกไปตามกันลักทรัพย์คนอื่นต้องตัดมือมือไหนลักก็ตัดเลย นะหรือว่าไปล่วงเกินคู่ครองคนอื่นก็ถูกก้อนอิฐก้อนหินปาขว้างปาจนตายไปเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นการชี้บอกหนทางให้ ทางนี้มันไปนรกนะก็อย่าไป เรางดเว้นนะฮะงดเว้นก็เกิดสำรวมระวังเราก็ ไม่ต้องไปตกนรก กลัวนรกเนี่ยอย่าทำบาปเพราะท่านบอกไว้บาปเนี่ยเป็นเหตุแห่งนรก เราก็ไม่ทำบาป เราก็ไม่ต้องไปนรก แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ต้องไปนรกถ้าทุกคนไม่ทำบาปทุกคนก็ไม่ไปนรก ข้อต่อไปถามว่าถ้ายืมเงินไปแล้วไม่ยอมใช้คืนจะรับผลกรรมอย่างไร อันนี้ก็เป็นอทินนาทานนะเป็นการยักยอกทรัพย์ เป็นอทินนาทานก็โทษของอทินนาทานมันก็เยอะนะฮะ เช่นว่า ทรัพย์สมบัติที่ได้มารักษาไว้ไม่ค่อยได้ และเป็นคนไม่มีเครดิตนะไปที่ไหนใครก็ไม่เชื่อถือพูดจาอะไรใครก็ไม่เชื่อ แล้วก็จะเป็นที่รังเกียจ ของสังคมเป็นต้นมันมีเยอะนะฮะโทษที่ท่านแสดงไว้ในพระบาลีนี่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ดีที่สุดคืออย่ายืมถ้ายืมต้องรับผิดชอบ เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำความดีกับคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำ ถ้าทำเป็นหนี้เป็นสินหรือทำไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยต้องจำไว้ เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องใช้คืน แล้วก็ไปทำความไม่ดีกับเขาเนี่ยต้องสำนึกผิดแล้วก็ขอขมาลาโทษแต่ตั้งใจสำรวมระวังไม่กระทำต่อไป นี่ก็เป็นหลักการที่เราเรียกว่ามันก็ทวนกระแสเยอะนะทวนกระแสความคิดจิตใจของคนเยอะเลย ข้อต่อไปถามว่าการสวดมนต์อุทิศให้แก่พ่อแม่แก่พ่อที่เสียแล้ว ให้แก่แม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องทำอย่างไรสวดมนต์บทไหนก็บทไหนก็ได้นะ คือการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำความดีไม่จำเป็นจะต้องสวดมนต์หรืออะไรหรอกฮะ อะไรก็ได้ที่เป็นความดีนะให้ทานก็ได้รักษาศีลก็ได้เจริญสมาธิก็ได้สวดมนต์ก็ได้นะฮะ ช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆที่เป็นกุศลก็ได้นะทำหน้าที่ของตนให้ดีก็ได้ก็แล้วแต่ มันเป็นความดีที่สามารถอุทิศไปให้ได้ทั้งนั้นไม่ได้เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การสวดมนต์ก็เป็นหนึ่งในความดีทั้งหลายนะครับ เพราะว่าในขณะที่เราสวดมนต์เราเห็นว่ากายก็สุจริตวจีก็สุจริตใจเราก็สุจริตมันก็เป็นบุญ ชำระล้างกิเลสความขุ่นมัวเศร้าหมองให้จางคลายลงไปจากจิตใจ จิตใจเราก็จะดีขึ้น มันก็ที่ส่วนกุศลได้การใส่บาตรที่ถูกต้องมีขั้นตอนอย่างไรมันก็ไม่ไม่มีขั้นตอนอะไรนะ หมายความว่าเตรียมอาหารไว้ตักบาตร แล้วก็เวลาพระมานะก็ไปรออยู่หน้าบ้าน นะพระมา ก็ตักบาตรไป ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแสดงความเคารพในบิณฑบาตเนี่ยคือพระท่านบิณฑบาตเนี่ยไม่สวมรองเท้าเราก็ถอดรองเท้าซะหน่อย แล้วก็ ไม่ควรยืนในที่สูงกว่า ยืนในที่เสมอกันหรือว่าที่ต่ำกว่านิดหน่อย แล้วก็ตักบาตรเสร็จแล้ว ก็ยกมือไหว้ พระนั้นไม่ต้องไปอนุโมทนายถาวริวหาใดนะฮะเป็นการอธิษฐานใจเอาเฉยๆไปเที่ยวออกเสียงไม่ดีไม่ได้ คือแสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ นะซึ่ง ยืนอยู่ หรือว่านั่งอยู่เนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยแสดงแก่คนที่นั่งอยู่เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ใช่บรรยากาศเวลานี้พระรุ่นใหม่เนี่ยไปเถยถาวริวหาอะไรกันไหนวุ่นไปหมดเลย ก็เสร็จแล้วก็จบนั้นก็ กรวดน้ำอุทิศกุศลให้แก่ ปู่ย่าตายายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้รับทราบอนุโมทนาในส่วนบุญเหล่านั้นแล้วก็ให้แต่ละชีวิตนั้นมีความสุขยิ่งขึ้นไป ก็เป็นกิจวัตรปกติธรรมดานะฮะเป็นการทำความดีธรรมดาประการหนึ่ง ต้องฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี